ดับความค่ะ
มอบบทกวีนี้ให้พี่สมยศนะคะ สู้เถิดพี่ แม้ถนนสายนี้ปวดร้าวนัก นี่คือทุกข์คือยาก คือความแน่นหนักของนักต่อสู้ อุทิศอิสรภาพ แลกความล้มเหลวของศัตรู คือหินถมทางพาเราเดินสู่ ดวงแสงแห่งเสรี สู้เถิดพี่ ราชอาณาจักรนี้ไม่มีทางออก สู้ให้คนจนตอก ทั้งไพร่ขี้ครอกได้มีศักดิ์ศรี ขมขื่นกลืนลงคอ อยู่เพื่อรอความหวังที่มี ปักหมุดลงถนนนี้ ว่าไม่อาจประนีประนอม หมายความว่าไม่ยอมประนีประนอมต่อหลักการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะคะ สู้เถิดพี่ แม้เหนื่อยมีมาพอแรง เมื่อดอกไม้ต้องแสง ภูเขาน้ำแข็งจักละลายหลอม เพื่อไม่สูญเสียความกล้าหาญ ขบฏเพื่อฝันจนโลกยอม ตำนานนี้จะขับกล่อมหัวใจคนแพ้ให้เบิกบาน สู้เถิดพี่ ไม่ว่าวันนี้ใครจะทิ้งเราไป โดดเดี่ยวกลางผู้ประกาศชัย ยืนหยัดไว้ให้โลกกล่าวขาน ชัยชนะของเลนิน มีย่อยนยินต่อความร้าวราน กรงเหล็กไม่ใช่กำแพงบ้าน อีกไม่นานมันจะพังลง กลางเปลวไฟไม่แดง คราบน้ำตาไม่เคยแห้งเหือด เพื่อนเราตายจมกองเลือด เสียงปืนเดือดบนถนน ถามหัวใจของเราเถิดว่า เขาคิดราคาความเป็นคน ชีวิตประชาชน พลเมืองถูกหรือแพง ไม่มีใครสู้เพื่อตาย ในประเทศประชาธิปไตย แต่เพื่อนเราสู้แล้วตาย เดินทางไกลอีกกี่ล้านปีแสง ใช้เนื้อหนังเท่าไหร่ ตอกลงไปเป็นเส้นสายลายแทง อย่าใช้เลือดคนเสื้อแดงเขียนสัญญาแห่งการปรองดอง ปรองดองเพื่อเริ่มนับหนึ่ง ถึงร้อยแล้วให้เขาฆ่าเราใหม่ เสียสละและอภัยอยู่กันไปในโลกขมขม นั่งมองพระจันทร์ด้านเดียวรักเพื่อนร่วมชาติอย่างเกลียวกลม สบถกับสายลมกูขื่นขมกับรักลวงลวง อย่าบอกให้ลืมแผลเก่า แต่โปรดบอกเราจะรักษาอย่างไร ปลายมีดคมเขาโถมใส่ เกิดรอยแผลใหม่ไม่เคยขาดช่วง ฝนเลือดเดือนเมษา ดาวพฤษภาลับไปกี่ดวง คนตายไม่กลับมาทวงคำสัญญาที่เคยมีร่วมกัน ถามหัวใจของเราเถิดเพื่อน หมู่ดาวเถื่อนยังคอยคำตอบ เดินกลับไปใต้กะลาครอบ ละทิ้งระบอบที่เราใฝ่ฝัน ยัดเยียดให้คนธรรมดา เป็นผู้เสียสละตลอดกาล ท่องคำไม่ลืมไปวันวัน หรือเพื่อเยียวยาอาการลืมขอบคุณค่ะ
ไม่มีคำอธิบายทุกอย่างอยู่ในบทกวีแล้วนะคะ ก็ พรุ่งนี้นะคะจะครบ 365 วันกับการที่คุณสมยศถูกจับนะคะที่หน้าด่านอรัญ ด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะคะเรามีนัดกันที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ 10 โมงเช้าแล้วก็ทำกิจกรรมที่หน้าเรือนจำ หลังจากนั้นเราจะเยี่ยมเพื่อนในเรือนจำทุกๆคนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางป้าน้อยแล้วก็บรรดาภรรยาของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะคะก็เขียนเยี่ยมให้เราจะเยี่ยมในเวลาเดียวกันทั้งหมดนะคะคือ 11 โมงเช้าหลังจากนั้นบ่ายโมงครึ่งเราเจอกันที่เรือนจำหลักสี่นะคะตรงข้างๆกับสโมสรตำรวจในช่วงนี้นะคะพบกับวัยรุ่นรุ่นเยาว์ กลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มไหนไม่ได้เลย